สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเรามาถึงค่อนข้างที่จะดึกนะคะ ก็คือออกจาก เอ่อ ร้านอาหารนะคะ เมื่อวานตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็ ขับรถมาเกือบเกือบสองชั่วโมงนะคะ ประมาณชั่วโมงสัก ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงสี่สิบนาทีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงสามทุ่มนะคะ แล้วทีนี้กลางคืนอ่ะ เรา มัน มัน มันเป็นรีสอร์ทที่ว่าอยู่ อยู่ในทะเลสาบมีป่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยมองไม่เห็นอะไร เมื่อคืนกุ้งก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาก ก็ถ่ายแค่โรงแรมตอนเข้าไปแค่นั้น แต่ว่าเราไม่ได้พักที่นั่นนะคะ เราแค่เช็คอินค่ะ แล้วก็มันจะเหมือนกับมีอีก location อีกที่หนึ่งให้เรามา อุ๊ย เสียงนกนี่ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสวยนะ อากาศกำลังดีมากๆเลยค่ะ ดูนกเยอะเลย นี่เราพักอยู่ประมาณชั้นที่สามนะคะ ตรงไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> ชั้นที่สามนะคะ อากาศดีมาก แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ ดูเด็กๆอยู่ตรงนู้นค่ะ แมดดี้นั่งกับเพื่อนนะคะ เพื่อนสนิทแมดดี้เลยค่ะ อันเนี้ย เจียเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่ตอนเข้าโมนเสอรี่นะคะ ตั้งแต่ช่วงสองขวบ พอแมดดี้ออกจากโมนเสอรี่แล้ว เราก็มาเรียนที่โรงเรียนใกล้บ้านนะคะ จียาก็ยังอยู่ที่โรงเรียนเดิม อายุเขาใกล้เคียงกันห่างกันหกเดือนค่ะ แต่ว่า นิสัยคล้ายๆกันเป็นลูกคนเดียวเหมือนกันแล้ว นิสัยค่อนไม่เชิงเอาแต่ใจแต่เป็นเด็กที่ค่อนข้างหัวแข็งนิดนึงนะคะ ทั้งคู่เลยเพราะว่าพ่อแม่เขาบอกว่าตอนที่ ท้องเขาเนี่ยคือก่อนหน้านี้เขาเสียลูกไปประมาณสองครั้ง เพราะว่าเขาทำกิฟต์เนาะแล้วคือเขาอายุเยอะแล้วด้วยค่ะประมาณสี่สิบกว่า ทีนี้พอพอเป็นจียาเนี่ยคือเขาเขายังอยู่เขาก็เหมือนแบบกิฟต์ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเขาจะพลาดลูกคนนี้ไม่ได้นะเวลาลูกได้อะไรเขาอยากได้อะไรเขาค่อนข้างที่จะตามใจนิดนึงแต่ว่า เด็กก็ไม่เชิงเป็นเด็กที่แบบก้าวร้าวนะคะไม่ได้ก้าวร้าวแต่เป็นเด็กที่แบบมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะหัวแข็งแต่แมดดี้เนี่ย แมดดี้หัวแข็งแต่ว่าเขาก็จะมีใช่ใช่เขาจะคล้ายๆกันแบบ มีความคิดเป็นของตัวเอง ความคิดเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่เลย ก็เลยเป็นเพื่อนที่แบบสนิทกันแล้วก็เข้ากันได้ แล้วพ่อแม่เขาเนี่ยก็เข้ากับพ่อกับเราได้เหมือนกัน คือเขาจะเลี้ยงลูกคล้ายๆกัน เราก็จะมีเวแบบ set play day นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ช่วงไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะมาเล่นที่บ้านอะไรอย่างนี้ นี่ plan กันว่าถ้าเป็นช่วงปกติที่เป็นช่วง winter นะคะ ก็จะไปเล่นสกีด้วยกันนะคะ เด็กเขาคุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ นี่คุณพ่อเขานะ
Actually, I actually I was just joking. Where is she? Still at the airport. Because actually her name, actually her name is Selena. Okay, is she nice? Kind of. Sometimes she kisses you in the water. No.
อีกแล้วขับพาทัวร์สไปเลยคนกับรถ ขับมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย
I, lo- I just so in love with this
พาเด็กเข้าป่า
part. She hasn't been here since she was two and a half, so it's been a while.
I used to come up here while I was in university. Just camping for
Mm-hmm.
for a night, drive up.
Go to university again? You went to York for a bit.
Went to York, yeah,
Yeah, yeah.
for a long time.
Okay.
Yeah.
ทางเดินที่นี่นะคะ ก็จะดีตรงที่เขาจะทำทางไว้ให้เราแบบนี้เลยนะคะได้หลายคนที่ชอบมาเดินป่านะคะ ก็จะสะดวกหน่อย Hey
My own.
นี่ค่ะ
Yeah. Nice. I love it. Woo!
เด็กๆนอก Have fun guy.
Of course, having fun.
What guy doing there? นี่ค่ะทางเดินก็จะเป็นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ายาวแค่ไหนแต่ว่า ครอบครัวของเพื่อนแมดดี้เขาเขามาทุกปี ตอนนี้สิบกว่าองศาก็แบบถามว่าหนาวมากไหมก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ ก็เย็นๆเด็กก็ต้องใส่ถุงมือ
Just gonna sleep tonight, I tell you. Easy. Did you sleep a little bit in the car again?
ได้ความสดชื่นของป่านะคะ ป่าที่นี่จะไม่ค่อยน่ากลัวแบบบ้านเรา เพราะว่าเขาไม่มีงูนะคะ แถวนี้ไม่มีงู เชื่อไหมว่าอะไรที่กุ้งกลัวที่สุด จะบอกว่ากุ้งไม่ค่อยได้ไปเดินอะไรแบบนี้นะ ถ้าเป็นที่ไทยบ้านเราเนาะ มันก็จะมีสัตว์มีพิษอะค่ะ อย่างเช่นพวกงูตะขาบ พวกอะไรแบบเนี้ย แต่ที่เนี่ยถึงต้นไม้มันก็ไม่ได้เป็นต้นไม้แบบบ้านเราเป็นต้นไม้แบบสูงๆอะค่ะ มันจะไม่ได้แบบขึ้นเป็นหญ้ารกๆ มันจะเป็นแบบต้นไม้ที่เป็นแนวเดียวกันหมดเลย แล้วก็ไม่มีงูนะคะ อย่างงูถามว่ามีไหม มันมีเป็นเป็นบางบริเวณนะคะ แต่แถวเนี้ยไม่มีงู แล้วก็ตรงไหนที่แบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะอ่าตรงที่งูเนี่ยจะอยู่อ่าแถวเหมือนเป็นที่เป็นพวกทะเลสาบอะค่ะ เพราะว่ากุ้งเคยไปที่ที่หนึ่งอ่าแถวบ้านแถวแถวแถวบ้านของคุณลุงแมดดี้นะคะ ตรงนั้นน่ะเขาจะมีป้ายบอกเลยนะว่าให้งูข้ามถนนแสดงว่ามันมีงูแต่ที่เนี่ยไม่มี มันก็จะเป็นเป็นบางที่แหละ แต่ก็ไม่ได้แบบไปเยอะแบบบ้านเรานะ นู่นเด็กไปถึงนู่นแล้ว ต้นไม้ก็จะเป็นแบบเนี้ย No snake eh?
Sorry, huh?
No snake.
No snakes. No.
Oh, no snake. No, no, no. Don't worry.
<laughs> อุ๊ไปไหนแล้ว เด็กก่อน
What was it?
เด็กก่อน มีคนก็จะมาเดินป่ามาดีจีอ่ะ Excuse me. <laughs> Sorry.
คนที่เขาจะต้องใช้ เครื่องช่วยเหลือนะคะ อย่างเช่นอย่างคล้ายๆวีลแชร์หรืออะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะมาเดินป่าได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นทางไม้ให้เราเดินได้สะดวกเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีสัตว์ร้ายนะคะ ตรงนี้ไม่มีสัตว์มีพิษนะคะ เราก็จะเห็นธรรมชาติกระรอกเยอะมากเลยอะกระรอกแล้วก็ตัว chipmunk ที่มันเป็นกระรอกพันธุ์เล็กใช่ไหมคะ เยอะมากเลย เด็กสนุกสนานเลยค่ะ <laughs> พ่อแม่ก็เดินกัน แบบสบายๆนะคะ กุ้งจะบอกว่าปีแรกที่กุ้งมาแคนาดานะคะ ปีแรกแล้วก็ครั้งแรก คุณพ่อพากุ้งไปเดินเอ่อเดินป่าแถวบ้านนะคะ ก็คือ เป็นใกล้ๆหมู่บ้านเลยแล้วก็ <laughs> แล้วกุ้งก็เป็นคนที่ไม่เคยเดินป่า แต่ที่เนี่ยคนเดินป่าเขาก็จะเดินกันทุกทุกทุกเหมือนแบบวันหยุดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเดินเพราะว่าป่าที่นี่มีทุกที่แล้วก็แบบ เยอะแล้วก็ปลอดภัย แล้วคนส่วนใหญ่เขาก็จะมาออกกำลังกายคนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ active มากๆ ที่จะออกกำลังกายบ่อยๆ เขาเป็นคนที่แบบรักษาสุขภาพอะเนาะทีนี้ คุณพ่อพากุ้งไปเดินประมาณสิบกิโลจะบอกว่าตอนนั้นหอบแฮกเลย แล้วก็แบบเห็นลำธารเห็นต้นไม้อะไรแบบ เป็นธรรมชาติที่เราไม่เคยเห็นนะคะ ปกติเป็นคนไม่ไม่ไม่รักธรรมชาติขนาดนี้ นี่เป็นการเดินในรอบกี่ปีเนี่ยหกปีของกุ้ง <laughs> ตั้งแต่ทำงานไม่มีเวลามาทำอะไรแบบนี้เลยนะคะ พอลูกลูกเริ่มโตเนี่ย เราเริ่มจะทำนั่นทำนี่กับเขาได้แล้วนะ ดูพ่อแม่ <laughs> พ่อแม่เดินตามลูกนะคะ ลูกไปถึงนู่นแล้ว
Let's collect a leaf and
อุ๊บ
Have they?
No.
อุ๊บ
So now the big ones
บางช่วงก็จะเป็นทางเดินแบบนี้นะคะ ก็คือไม่มีไม้แต่ว่าก็จะเป็นทางเดิน ที่เรียบๆเหมือนเขาเอาหินมาลงให้อะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ ให้เดินสะดวกขึ้นแบบไม่ไหลไม่ลื่นนะคะ นี่ก็จะมีป้ายบอกแบบนี้นะคะ ให้ว่าไปทางนี้
They're so frustrating. Yeah. Some of the companies are okay, not everyone, but the majority of them uh,
Depends what they focus on too, right?
are just so risk averse.
We're king.
You stand up like this, like you climbed a very big mountain.
Let's take down a king.
Gia, like this. You climbed a very big mountain. Gia, we get a picture, buddy. Gia,
We're a king.
Gia, we want to get a picture of us. It's not really slide
มนุษย์พ่อนะคะมนุษย์พ่อ
That might hurt your bums, Gia. Gia, that might hurt.
We got a shortcut here.
คุณแมท คุณแมทมี Let's go.
All right, let's find it.
Let's go, Maddie Gia.
Oh, look at this. Here's a balsam fir. This is kind of sort of like it.
Wait, what the switch?
Except look, this has two little lines on the bottom, on the underside. See? Two white lines.
And these only have spikes on the line.
That makes it a fir. Yeah. Those are all in groups of five. If you look at it, they're all in groups of...
I only like this.
Oh, you only like that one? But...
ตอนนี้สูงมากเลยค่ะ อันนี้ตำแหน่งที่คุณพอยืนอยู่นะคะ นี่สูงเลย ป่าที่นี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ
Daddy found one. Daddy!
<coughs>
Daddy! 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 Daddy!
Just keep going, honey.
Daddy! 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 Daddy found it like that.
Whoa!
No, behind your back. I did it. It's one of
นี่นะคะ ก็จะมีคนมาเดินเยอะมากเลยค่ะ นี่เราก็จะมาถึงพอออกมาตรงนี้เราก็จะไม่มีทางเดินอีกแล้วนะคะ เหมาะกับการออกกำลังกายมากๆเลย
Okay. <laughs> Yeah.
พอเราอ้อมทางนี้เราก็จะไปเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินที่จะไปจอดรถตรงนู้น
There's a car.
ไม่ไกลเท่าไหร่น่าจะ
But then everyone always says
เดินมาน่าจะประมาณ
blueberry. Everyone says
Stop, everybody.
สองกิโลสามกิโลประมาณนี้ อะไรอะแมท What's up?
Stop, everybody. There's
Funny with
Just loves people.
What's a dog?
They're the same dog.
Yeah, the same dog. It looks like twin, eh? They look like a twin.
I need Gia.
No, Gia, Gia there.
You guys see the lily pad?
You want to throw them in water?
Oh, see if it sinks or floats.
try.
เดินไม่เหนื่อยเลยนะคะ
Uh, I'm gonna meet you to the car, so um,
สาม กิโลไม่เหนื่อยเลย
Yeah.
Daddy และเป้สีชมพูของเขานะคะ
Hold. I'm watching you to drop them.
she wants to be up too. Do you want to go up too? Is that what's happening? Yeah.
I'm watching my mom.
Is that what's
Yeah.
Mm.
happening? Not a competition.
Don't drop them.
โอ้ look at Gia.
I want to stop. I love hair. Yeah.
Ah,
และก็เกิดการเลียนแบบกันเกิดขึ้น
make sure that uh, you know.
หนูนั่งบ้าง
Watch your head when it comes to branches. Woo!
เว็บ
Get it, Mom.
No, I'm not getting anything.
I want it.
No, you got one in your hand.
No, I want it.
Gia, plenty.
Lucky แม่มากเลยค่ะ ต้องถือให้คุณแม่
Mom, I'm watching you.
Watching what?
If you drop it or not.
Hello. I not drop any. He's here. See?
Good.
<laughs>
Where's the other one?
Another one with you.
Oh, yeah.
<laughs> You forgot it?
Yeah.
See what our car over there, honey. Look at Daddy. <laughs> With a pink backpack.
I have to go around again.
We have to go somewhere else, honey.
We're gonna have lunch and then we're gonna go walk somewhere else.
No, we have to walk
อากาศดีมากเลยนะคะ
to the hotel.
คือยังไม่ มันไม่ได้เย็นขนาดที่จะ
Okay. Lots of places to go.
แบบ
I have to go to the hotel.
อ่าเขาเรียกอะไรเย็นแบบมีเหมือนน้ำมูกอะไรเงี้ย คือมันเย็นแบบสดชื่นหน้าแบบตึงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
Go to the hotel, Dad.
Uh-huh.
Yeah.
ถึงแล้ว
Okay.
I'm Maddie your stick.
Look.
How are we gonna do this?
<coughs>
You're gonna get stuck on that.
Jump jump boom อ่ะ
Oh. Ooh.